สวัสดีครับนี่คือช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายหลายสัปดาห์เลยเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปวันนี้มีโอกาสว่างๆ ก็เลยมานั่งทำคลิปให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะครับ ส่วนใครที่สายตาปกติก็ฟังดูและทำความเข้าใจไปตามคลิปนี้นะครับคลิปเราจะไม่มีภาพ ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยถ่าย <laughs> นะครับแล้วก็ไม่มีใครช่วยถือกล้องก็เลยต้อง อัดคนเดียวแบบนี้นะครับก็เลย ต้องทำแบบนี้แหละไม่มีภาพนะครับมีแต่เสียงแจ๋วๆแบบนี้แหละนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ มีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถามมาหลายท่านเลยว่าเอ๊ะทำไม เราติดอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วทำไมความเร็วที่เราได้ไม่ตรงกับแพ็กเกจนะครับหรือว่าไม่ตรงปก <coughs> ซึ่งวันนี้ ผมมีคำตอบนะครับ มีคำตอบมาให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามเรื่องราวของทำไมติดอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วความเร็วถึงไม่ตรงตามที่โฆษณาเอาไว้ หรือตรงปกนั่นแหละนะครับเราไปติดตามกันเลยครับ
ทำไมติดเน็ตความเร็วหนึ่งพอทดสอบแล้วได้น้อยกว่าต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน network ถ้าข้อมูลเชิงลึกหรือทางเทคนิคเนี่ยอ สุภเดชทำคลิปเล่าแบบละเอียดยิบไว้หลายคลิปแล้วแต่เดี๋ยววันนี้จะเล่าในมุมมองของคนธรรมดาธรรมดาเอาแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังละกันหนึ่ง ประเภทของอินเทอร์เน็ตบ้านต้องเล่าก่อนว่าปัจจุบันเน็ตบ้านที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟเบอร์ออปติกที่ส่งข้อมูลผ่านสายใยแก้วข้อดีคือมีความเร็วสูงและเสถียร ซึ่งเราจะเห็นได้จากแพ็กเกจที่เริ่มตั้งแต่ 100 ถึง 2,000 เมกะบิตต่อวินาที หรือ 2 กิกะบิตต่อวินาที เลยล่ะแต่จะมีบางตึกบางสถานที่ที่โครงสร้างภายในยังเป็นสายทองแดงอยู่ความเร็วก็จะอยู่ประมาณ 20-200 เมกะบิตต่อวินาทีถ้าใครอยู่คอนโดเก่าๆที่ติดไฟเบอร์ออปติกไม่ได้หรือเป็นเพราะตึกนั้นติดเรื่องสัมปทานหรือเทคโนโลยีถ้าไม่สะดวกติดเน็ตบ้านจริงๆลองหาเราเตอร์ที่ใส่ซิม 4G 5G มาใช้กระจายเน็ตก็เป็นอีกทางเลือกนะ 2 ความเร็วเน็ตต้องเร็วแค่ไหน จริงๆเรื่องนี้ตอบยากนะทุกวันนี้แพ็คที่เราสมัครกันยังไงก็พอใช้แต่พอใจหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยเพราะแต่ละคนก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน เหมือนกับที่ทุกบ้านใช้ไฟไม่เท่ากันนั่นแหละยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นบ้านทั่วไปที่อยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ดูหนังลูกเล่นเกมความเร็วเน็ต 500 เมกะบิตต่อวินาทีก็ถือว่าเหลือๆแล้วและถ้าอยู่คนเดียวนี่สบายเลย ถามว่าทำไมถึงพอก็เพราะกิจกรรมที่ดึงเน็ตเยอะๆต่อกันนานนานที่เจอได้บ่อยในชีวิตประจำวันอย่างการดูหนังสตรีมมิ่ง 4K ถ้าจะดูแบบลื่นๆไม่กระตุกก็ต้องการความเร็ว 15 เมกะบิตต่อวินาทีขึ้นไป มีข้อมูลบอกในเว็บ และถ้ามีคนดูหลายคนพร้อมกันก็เอา 15 เมกะบิตต่อวินาทีคูณกับจำนวนอุปกรณ์ที่เปิดเช่นดูพร้อมกัน 5 เครื่องก็เอา 15 คูณ 5 เท่ากับ 75 เมกะบิตต่อวินาที ถ้าเอาเลขนี้ไปลบกับ 500 เมกะบิตต่อวินาทีก็ยังถือว่าเหลือๆเลยล่ะ ส่วนถ้าใครที่ต้องดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์บ่อยๆแล้วอยากให้เสร็จไวๆการเพิ่มความเร็วเน็ตให้สูงขึ้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ อย่างที่แบไตก็ใช้เน็ตเศษ 2,000 ส่วน 500 เมกะบิตต่อวินาทีเพราะทีมงานเยอะโคเน่ใช้เน็ตพร้อมกันมาก เน็ตก็ต้องเร็วไปด้วยเสริมให้ถ้าอยากโหลดลงเครื่องไวๆก็เน้นที่ค่าดาวน์โหลด แต่ถ้าอยากอัปโหลดไวๆก็เน้นที่ค่าอัปโหลดให้สูงสูง 3 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบกับความเร็วเน็ตบ้านโดยเฉพาะ Wi-Fi หลายคนสงสัยว่าติดเน็ต 1,000 เมกะบิตต่อวินาทีแต่เวลาทดสอบจริงได้ไม่ถึงสาเหตุเป็นเพราะอะไรต้องเข้าใจก่อนว่าปกติเราจะต่อเน็ตบ้านสองแบบคือผ่านสายแลนและผ่าน Wi-Fi การต่อเน็ตผ่านสายแลนแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องความเร็วเลยเพราะเน็ตมันวิ่งผ่านตัวกลางที่เป็นสายเลยโดนรบกวนน้อยแต่บางครั้งถ้าเราสมัครแพ็กเน็ตความเร็วสูงสูงอย่างพวก 2 กิกะบิตต่อวินาที เราก็ต้องมาดูอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อด้วยนะว่ามันรองรับหรือเปล่าเพราะเน็ตที่สมัครแพ็คสูงสูงเขาให้เอามาแชร์แบนด์วิดต์กันหลายๆคนในบ้านไม่ได้ให้ใช้คนเดียวแต่คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็จะเชื่อมต่อใช้งานผ่าน Wi-Fi หรือการต่อเน็ตแบบไร้สายที่ใช้คลื่นวิทยุในการสื่อสารยิงออกไปในอากาศซึ่งมันสะดวกกว่าแต่ก็จะโดนรบกวนได้ง่ายผ่านพวกคลื่นไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆในบ้านและไปได้ไม่ไกลมากเพราะติดพวกกำแพงเอาแบบสรุปเลยคือธรรมชาติของ Wi-Fi ยิ่งไกลยิ่งมีสิ่งกีดขวางยิ่งมีคนใช้พร้อมกันเยอะๆยิ่งมีคลื่นรบกวนรวมถึงความเร็วที่อุปกรณ์รับได้และอีกหลายๆปัจจัยที่จะทำให้คุณภาพสัญญาณลดน้อยลง ซึ่งส่งผลให้ความเร็วเน็ตกับอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อมือถือเราได้รับความเร็วที่ลดน้อยลงมันเลยเป็นเรื่องยากที่จะกดทดสอบความเร็วผ่าน Wi-Fi แล้วจะได้ความเร็วเท่ากับแพ็กเกจที่สมัครไว้ 4. การทดสอบความเร็วเน็ตบ้านที่แม่นยำแล้วจะมีทางไหนที่ทดสอบแล้วได้ความเร็วใกล้เคียงกับแพ็กเกจที่สมัครที่สุดอย่างที่บอกไปการทดสอบผ่าน Wi-Fi จะโดนรบกวนได้ง่ายฉะนั้นการทดสอบผ่านสายแลน จะได้ค่าที่แม่นยำกว่าและมีปัญหาน้อยกว่าเดี๋ยวสรุปให้ฟังการทดสอบจะทำผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านแพ็กเกจเศษ 2,000 ส่วน 500 เมกะบิตต่อวินาทีของ True Online ผ่าน nPerf ซึ่งเป็นสถาบันตรวจสอบคุณภาพอินเทอร์เน็ตจากฝรั่งเศส การทดสอบผ่านสายแลนจะใช้อุปกรณ์ที่รองรับความเร็วสูงกว่า 1,000 เมกะบิตต่อวินาทีหรือ 1 กิกะบิตต่อวินาทีตั้งแต่เราเตอร์ที่จ่ายเน็ตได้ 2.5 กิกะบิตต่อวินาที สายแลน 10 กิกะบิตต่อวินาทีและ Mac mini ชิป M2 Pro ที่มีพอร์ต 10 กิกะบิตต่อวินาทีจะเห็นว่าสายแลนได้ความเร็วใกล้เคียงกับแพ็กเกจเลยส่วนมากโอเปอเรเตอร์เขาจะเผื่อเกินมาให้เรานิดๆด้วยแต่ถ้าใครลองทำตามแล้ว 1 กิกะบิตต่อวินาที แนะนำว่าลองกดทดสอบพร้อมกัน2เครื่องแล้วเอาตัวเลขมาบวกกันเพราะส่วนใหญ่พวกคอมทั่วๆไปพอร์ตแลนรับได้แค่1กิกะบิตต่อวินาทีถ้าเอา2เครื่องมารวมกันก็จะได้เกือบ 2 กิกะบิตต่อวินาทีส่วนการทดสอบผ่าน Wi-Fi ไปลองมาให้หลายๆจุด เพื่อให้เห็นความต่างแบบชัดชัดว่าระยะทางสิ่งกีดขวางและปัจจัยอื่นๆทำให้ความเร็วลดลงจนเป็นสาเหตุที่หลายคนคิดว่าความเร็วเน็ตไม่ตรงกับที่โฆษณา นอกจากนี้ยังมีเรื่องข้อจำกัดความเร็วที่อุปกรณ์รับได้ด้วยนะ เช่น เราเตอร์เป็น Wi-Fi 6 มือถือก็ต้องเป็น Wi-Fi 6 เหมือนสรุปคือการทดสอบผ่าน Wi-Fi ถ้าอยู่ใกล้จะได้ความเร็วสูงสุด เท่าที่อุปกรณ์เครื่องนั้นๆ จะรับได้เนื่องจากโดนรบกวนน้อย แต่ถ้ายิ่งห่างและมีกำแพงกั้นความเร็วที่มาถึงเราก็จะยิ่งลดลง ถ้าอยากได้ความเร็วนิ่งๆ แนะนำว่าทดสอบผ่านสายแลนจะได้ความเร็วที่แม่นยำกว่าเอาจริงๆ ส่วนตัวคิดว่า ความเร็วเน็ตที่ทดสอบได้สัก 50-100 เมกะบิตต่อวินาทีก็พอแล้วหรือถ้าเปิดเว็บไวดูหนังสตรีมมิ่งแบบลื่นๆไม่ค้างไม่กระตุกโหลดไฟล์ไวเน็ตไม่หลุดถือว่าโอเคแล้ว 5 สัญญาณ Wi-Fi ไปไม่ถึง Mesh Wi-Fi ช่วยได้จากผลทดสอบบางจุดทดสอบได้ความเร็วน้อยเข้าใจว่าสัญญาณไปไม่ถึงทำยังไงถึงจะได้ความเร็วที่เยอะขึ้น ต่อจากข้อที่แล้วทดสอบให้ดูแล้วว่าถ้ายิ่งอยู่ไกล หรือต้องผ่านสิ่งกีดขวางเยอะ ความเร็วจะลดลงไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราต้องการความเร็วอินเทอร์เน็ตที่สูงขึ้นก็มีวิธีอยู่คือการเอา Mesh Wi-Fi มาช่วยกระจายสัญญาณเราสามารถตั้ง Mesh 1 ตัว 1 ห้องได้เลยแต่เห็น ออ่าง สุภเดชบอกว่าตั้งค่า cell size ไม่ให้กว้างเกินไป ซึ่งอันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำ และถ้าสามารถลากสายแลนจากเราเตอร์มาเข้าตัว mesh เลยก็จะดีที่สุด แต่ก็อาจจะยุ่งยากไปนิด ถ้าสำหรับบ้านที่ใช้งานเน็ตทั่วไป ก็ติด mesh ให้เน็ตกระจายทั่วบ้านก็พอเอาจริงๆ เรื่อง network หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยากนะ มีเรื่องที่ลึกมากๆที่คนธรรมดาแบบเราเราไม่เข้าใจและบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจผิด อันนี้ก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันไปแนะนำว่าดูคลิปอสุภเดชเลย แต่ถ้าเอาแบบเข้าใจทั่วๆข้อมูลในคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอ ก็เอาเป็นว่าเลือกติดเน็ตบ้านจากรายละเอียด ความเร็วแรงเสถียรและความคุ้มค่าของแต่ละแบรนด์ที่ตรงใจคุณละกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของ ความรู้ที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมติดอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วแพ็กเกจไม่ได้ตามที่ต้องการ หรือว่าความเร็วไม่ตรงกับ แพ็กเกจที่ทางผู้ให้บริการนั้น นำเสนอนะครับ มันก็อาจจะมีหลายปัจจัยอย่างที่ได้อ่านได้ฟังกันไปเมื่อตอนต้นแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆ ในเว็บแบไตด้วยนะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับ มีสิ่งใดผิดพลาดต่อการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆ Subscriber และก็ทุกๆคนที่กำลังติดตามนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะส่งถึงหูท่านทันทีนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความผ่านไลน์นะครับไลน์กลุ่มไอทีต่างๆ แท็บทูรีด1414 แล้วก็อีกหลายๆช่องทาง ที่เสียงของดีเจต่ายดังไปถึงท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ วันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ